วันนี้เรามาอยู่กันที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบ้านเพระยองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะเจอกับตู้ปลาที่จัดแสดงพันธุ์ปลาต่างๆนะคะ พร้อมด้านบนนะคะจะมีคำบรรยายบอกชนิดปลาต่างๆด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แถมยังได้ความรู้อีกด้วยค่ะ โซนถัดไปก็จะเป็นตู้ปลาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ที่นี่ยังมีโซนจัดนิทรรศการเอาไว้ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำต่างๆ และวิถีชีวิตชาวประมงด้วยนะคะ ที่นี่ยังมีจุดนั่งพัก ดูเต่าเพลินๆว่ายน้ำไปมา น่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้ลูกหมีสนุกมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ